สูตรลับ ผมชื่อพงษ์อายุ 17 ปี อยู่ในชุมชนขนาดกลาง ในครอบครัวที่อบอุ่นทั่วๆไป ครอบครัวของผมมีเพื่อนบ้านที่ดีเป็นมิตรต่อกันมาเสมอ ด้วยความที่ชุมชนของเราไม่ใหญ่มากนัก แทบทุกบ้านจึงรู้จักกันหมด จนมีอยู่วันหนึ่ง ได้มีเพื่อนบ้านใหม่ย้ายเข้ามา เพื่อจะเปิดกิจการร้านอาหารภายในหมู่บ้าน เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงที่สวยมาก เธอชื่อว่ากวาง เหล่าคนในชุมชนก็แวะเวียนเข้าไปกินร้านของเธอไม่ขาดสาย แต่ผมว่าหลักๆน่าจะเป็นเรื่องที่กวางชอบแต่งตัวเซ็กซี่ เรียกหนุ่มๆเข้าร้านซะมากกว่า และดูเหมือนว่าร้านจะไปได้สวยเลยทีเดียวหรอกครับ เพราะว่าคนเข้าเยอะแทบทุกวันจริงๆ จนเวลาผ่านไป1 เดือน ก็เริ่มมีข่าวแปลกๆว่าคนในชุมชนหายตัวกันไปถึง4คนในเดือนเดียวกัน แล้วที่น่าแปลกก็คือทุกคนที่หายไปเป็นเด็กหนุ่ม แต่ก็ไม่มีใครหาสาเหตุที่แท้จริงได้ แต่ผมกลับสงสัยเจ๊กวาง เพราะตั้งแต่เธอย้ายเข้ามา หนุ่มๆในชุมชนก็มักจะมากินร้านเธออยู่บ่อยครั้ง และรวมไปถึงเพื่อนสนิทของผมด้วยเช่นกัน ผมจึงคิดในใจว่าจะเข้าไปลองสืบดูว่าสิ่งที่ผมคิดนั้นมันจะเป็นความจริงหรือเปล่า ซึ่งปกติแล้วผมเองก็แทบไม่ได้เข้าไปกินร้านเธอมาก่อนหน้านี้เลย ผมเดินเข้าไปที่ร้านของเธอ ก็ยังเห็นมีลูกค้าตามปกติ ร้านของเธอค่อนข้างใหญ่โตกว่าร้านอื่นๆทั่วไปในชุมชนมากๆ แต่เธอกลับไม่จ้างพนักงานให้ใครมาช่วยเลยแม้แต่คนเดียว ในขณะที่ผมกำลังสาดสายตามองร้านไปรอบๆอยู่นั้น
อ้าวว่าไงพ่อหนุ่มจะสั่งอะไรดีจ๊ะ
อ๋อ ผมขอดูเมนูก่อนแล้วกันครับ
อืมนั้นนั่งรอแป๊บนะเจ๊ไปเอามาให้
ผมได้มีโอกาสเห็นเจ๊กวางใกล้ๆ ก็รู้แล้วว่าทำไมหนุ่มๆถึงชอบเข้าร้านเธอกันนัก เพราะว่าเธอแต่งตัวดี เป็นกันเอง แถมยังฉีดน้ำหอมแรงมากๆอีกด้วย
อ่ะนี่พ่อหนุ่มเมนูนั่งเหม่ออะไรอยู่อะ
อ๋อ เปล่าครับ เห็นร้านสวยดีก็เลยมองเพลินไปหน่อย
อะไรกันไม่เคยมาทานร้านเจ๊ได้ไงร้านเจ๊เนี่ยมีแต่คนชมว่าอร่อยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมถึงต้องมาลองเนี่ยครับ
โอ้ยมั่นใจได้เลยไม่ต้องคิดเยอะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
หลังจากคุยเสร็จผมก็สั่งอาหารไป เจ๊กวางแกก็เดินเข้าไปในครัวที่มีประตูปิดผนึกอยู่ ผมที่ยังไม่เลิกสงสัยก็เลยทำทีว่าจะเดินไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งคิดว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆบริเวณครัวพอดี ผมจึงลุกขึ้นแล้วเดินตรงไปทางเดียวกับครัว และกำลังจะเปิดประตูครัว แต่เจ๊กวางแกก็ดันเปิดประตูสวนออกมาก่อน
จะไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม
อ๋อ พอดีผมอยากจะไปเข้าห้องน้ำอะครับ
อ๋อ มีห้องน้ำแยกอยู่ข้างๆอ่ะ ออกไปข้างนอกนะนี่เดินไปตรงไปสักนิดนึงก็ไปถึงแล้วแหละ ในครัวเนี่ยไม่มีอะไรหรอก
อ๋อครับครับครับได้ครับ แล้วผมก็เดินไปเข้าห้องน้ำด้านนอก ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆ เพราะปกติแล้วห้องน้ำไม่น่าจะแยกออกมาไกลขนาดนี้ แต่สิ่งที่ผมตังหงิดตังหงิดจริงๆเลยก็คือ จังหวะที่เจ๊กวางเปิดประตูออกมาเมื่อกี้ มันมีกลิ่นสาบค่อนข้างแรงมากๆ พุ่งออกมาด้วย และผมก็ยังคิดต่อไปว่า ผมยังคงต้องสืบให้แน่ใจให้ได้ว่า เพื่อนของผมมันหายไปในแบบที่ผมคิดหรือเปล่า ผมจึงเดินกลับเข้าไปในร้านตามปกติ แล้วทำเป็นกินข้าวต่อไป คำแรกที่ได้กินก็เข้าใจได้ทันทีเลยว่าทำไมร้านของเจ๊กวางถึงมีคนมากินเยอะขนาดนี้ ไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาดีเท่านั้น แต่รสชาติของอาหารก็อร่อยมากจริงๆครับ ผมที่กำลังกินอย่างเพลิดเพลินอยู่นั้น ก็รู้สึกได้ถึงสายตาคู่หนึ่งที่กำลังจับจ้องมาที่ผม ผมหันไปทางสายตานั้น ก็เป็นเจ๊กวางที่กำลังจ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่นิ่งแปลกๆ แต่พอผมได้สบตากับเธอเท่านั้น เธอก็ทำเป็นยิ้มกลบเกลื่อนกลับมา ซึ่งหลังจากที่ผมกินเสร็จในมื้อนั้น ผมก็จ่ายตังกลับบ้านมาก่อนในวันนี้ ผมเว้นระยะห่างได้2วัน ก็ทำเป็นกลับไปกินที่ร้านเจ๊กวางอีกครั้ง และเล็งเป็นช่วงใกล้เวลาปิดร้าน พอไปถึงเจ๊กวางแกก็เดินออกมาต้อนรับก่อนเลย
อ้าวพ่อหนุ่มวันนั้นนี่นา นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว เจ๊ก็รออยู่เนี่ย
โอ้โห เจนี่ใส่ใจจังเลยนะครับ จำผมได้ด้วย
แหมแหมแหมแน่นๆหวานๆแบบน้องเนี่ยพี่จำได้ทุกคนแหละ
ผมสะดุดกับคำนี้ไปแวบหนึ่ง และเจ๊กวางแกก็ตบไหล่ผม
เออพี่ก็แซวเล่นน่ะแหมวันนี้จะกินอะไรล่ะพี่จะปิดร้านแล้วนะ
เอาเหมือนเดิมเลยครับเจ๊
ได้ได้ได้นั่งเลย
แล้วเจ๊แกก็เดินเข้าไปที่ครัว แล้วเปิดประตูเข้าไป เฮ้ย ผมอุทานในใจ เพราะจังหวะที่เจ๊แกเปิดประตูอยู่นั้น ผมดันเห็นเหมือนขาคนกองอยู่ที่พื้น แล้วเหมือนมีเลือดติดอยู่ด้วย แต่ด้วยความที่ว่าเป็นแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นที่ผมได้เห็น จึงไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ ผมมองไปรอบๆ ก็เห็นลูกค้าอยู่ราวๆ 3-4 โต๊ะ จึงแกล้งเดินไปเข้าห้องน้ำนอกร้าน แต่พอเดินออกไปแล้ว ผมก็คิดว่าถือโอกาสนี้เดินลัดไปที่หลังร้านก่อนเลย เพราะคิดว่าน่าจะพอมีทางเห็นอะไรจากข้างหลังร้านได้ พอเดินไปถึงหลังร้าน ผมได้กลิ่นเหม็นสาบแรงกว่าก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ มันยิ่งทำให้ผมสงสัยว่ามีอะไรอยู่ในครัวกันแน่ ผมเหลือบไปเห็นหน้าต่างที่ค่อนข้างสูงจากพื้น ผมจึงมองหาอะไรที่จะมาใช้ค้ำยัน เพื่อจะปีนขึ้นไปดูสิ่งที่อยู่ในครัวว่ามีอะไรบ้าง ก็ไปเห็นถังเหล็กขึ้นสนิมเก่าๆทิ้งอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น ผมจึงหยิบไปใช้มายืนค้ำที่ได้ความสูงเกือบพอดีกับหน้าต่างเลยล่ะครับ ผมปีนขึ้นไปบนถังแล้วไปยืนแล้วก็พยายามชะเง้อเข้าไปมองในครัว ทันทีที่สายตาของผมกำลังจะมองเห็นข้างในครัวอยู่แล้ว ถังที่รับน้ำหนักผมไว้ไม่ไหว มันดันเบี้ยวจนผมเสียหลักล้มลง แล้วถังมันค่อนข้างจะส่งเสียงดังมาก ผมที่ตกใจจึงรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำด้านนอกของร้านทันที จากนั้นผมก็ต้องรีบเดินกลับเข้าไปในร้านอีกครั้ง เพราะจังหวะที่ถังเสียงดังนั้น ผมก็เห็นเจ๊กวางแกหันหลังมาแวบๆแล้ว แต่มองไม่เห็นว่าแกกำลังสับอะไรอยู่กันแน่ ผมคิดได้แบบนั้นจึงรีบเดินเปิดประตูเข้าไปในร้าน
อ้าว พ่อหนุ่ม ไปไหนมาล่ะ ดูเหนื่อยๆนะ
ผมตกใจเล็กน้อยที่เจ๊กวางมายืนรอที่โต๊ะของผม อ๋อ ผมไปเข้าห้องน้ำมานะครับ
อ่ะ มากินข้าวก่อนสิ เจ๊ให้เยอะพิเศษเลยนะ จะปิดร้านพอดีอ่ะ เดี๋ยวต้องไปหาวัตถุดิบใหม่ซะหน่อย
ก่อนเจ๊แกจะปิดประตู แกก็หันมาพูดกับผมอีกครั้งว่า
เออ กินให้หมดล่ะ จานสุดท้ายของวันนี้เจ๊ทำสุดฝีมือเลยนะ
ผมก็เลยนั่งลงแล้วรีบกินข้าว หลังจากนั้นผมก็กินข้าวจนหมดจาน แต่นั่งรอไปสักพัก แกก็ไม่ออกมาเก็บตังค์สักที ผมจึงลุกขึ้นเพื่อที่จะเดินไปเปิดประตูครัว แต่อยู่ๆผมก็รู้สึกว่าร่างกายของผมมันแปลกๆ รู้สึกเวียนหัวอย่างกับโลกหมุนไปหมด จากนั้นไม่กี่วินาที ผมก็ล้มลงไปกองกับพื้น ไม่มีแรงจะลุกไปไหน พร้อมกันนั้นเสียงประตูครัวก็เปิดออกพร้อมกลิ่นเหม็นสาบเช่นเคย
อ้าว พ่อหนุ่มไปทำอะไรอยู่บนพื้นล่ะน่ะ
ผมปวดหัวครับ
<laughs> มึงอยากรู้มากไม่ใช่เหรอ ว่าในครัวมันมีอะไร
พอจบคำนี้ผมรู้ตัวทันทีแล้วว่าตอนนี้ชีวิตของผมไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ผมพยายามจะส่งเสียงตะโกน แต่แรงที่ใช้จะควบคุมร่างกายก็ยังไม่พอด้วยซ้ำ
อย่าพยายามเลย เดี๋ยวเจ๊พาไปดูในครัวดีกว่า
แล้วเจ๊แกก็เอาแรงจากไหนไม่รู้ ลากตัวผมเข้าไปในครัว แล้วอุ้มผมขึ้นไปตั้งบนที่คล้ายๆกับรถเข็นหมู ผมที่ตัวชาก็ทำได้แค่กรอกลูกตาไปรอบๆเท่านั้น แล้วสิ่งที่ทำให้ผมช็อกสุดขีดก็คือ ผมเห็นหัวของเพื่อนผมถูกเหล็กเสียบทะลุปาก ลูกตาถูกควักออก แขวนรวมอยู่กับหัวผู้ชายคนอื่นๆอีก4หัว
คุ้นหน้าคุ้นตาใครกันบ้างไหมล่ะพ่อหนุ่ม ทักทายกันไว้นะ อีกแป๊บเดียวก็จะได้ไปอยู่ด้วยกันละ
แล้วเจ๊กวางแกก็เดินเข้าไปด้านในของครัว จากนั้นผมก็ได้ยินเสียงเหมือนเธอกำลังหยิบมีด ผมรู้ล่วงหน้าแล้วว่าจะต้องโดนอะไรต่อไป จึงพยายามใช้แรงที่เหลือขยับตัวเพื่อเอาตัวรอด แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะเจ๊กวางแกเดินเข้ามาถึงแล้ว
คนหนุ่มนี่ดีจังเลยนะ ขนาดใส่ยาไปขนาดนั้น ยังจะเหลือแรงไว้ดิ้นขนาดนี้ได้อีกอะ
พูดจบ เจ๊กวางแกก็ใช้มีดแทงเข้าไปที่ขาของผม ร้องเหมือนหมาถูกเชือดยังไงก็ไม่มีใครได้ยินมึงหรอก แล้วเธอก็ค่อยๆลากมีดไปตามทาง
ที่ใครวะ มาขัดจังหวะตอนกำลังทำกับข้าวให้ลูกค้าได้ไง รออยู่นี่นะพ่อหนุ่ม อย่าส่งเสียงล่ะ
แล้วเจ๊กวางก็ดึงมีดออก จากนั้นก็วางทิ้งไว้ที่รถเข็นคันข้างๆผม แล้วเธอก็เดินไปล้างเลือด จากนั้นก็เดินออกไป ผมที่เลือดไหลออกมา มันก็เหมือนจะทำให้ความรู้สึกเจ็บ และความรู้สึกตัวของผมค่อยๆกลับมาอย่างช้าๆ ผมดิ้นจนตัวของผมร่วงลงไปที่พื้นได้สำเร็จ ไม่นานนัก ผมก็ได้ยินเสียงมีคนเข้ามาในร้าน
นี่คุณตำรวจไม่มีอะไรหรอกค่ะ คิดมากไปเองหรือเปล่า
มีคนแจ้งว่าร้านของคุณน่าสงสัย ผมก็ต้องมาขอตรวจค้นครับ
แล้วมีหมายค้นไหมคะ
นี่ครับ ทีนี้ผมคงค้นได้แล้วนะครับ
เชิญค่ะ
ผมได้ยินอย่างนั้นก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายเพื่อจะส่งเสียงให้คุณตำรวจได้ยิน แล้วก็พยายามคลานไปให้ถึงหน้าประตูครัวให้ได้ ในจังหวะนั้น คุณตำรวจก็เปิดประตูเข้ามาพอดี ผมดีใจมากที่ได้เห็นอย่างนั้น แต่ทันใดนั้นเองก็มีมีดยาวมากๆ แทงทะลุอกของคุณตำรวจ แล้วลากลงจนไส้ทะลักออกมากองกับพื้น เลือดสาดกระเซ็นเต็มหน้าของผมไปหมด ผมเห็นอย่างนั้นก็รีบคลานกลับไปข้างใน
เสือกดีนัก และแบบนี้กูจะทำทันก่อนพวกมึงเน่าได้ยังไง
แล้วเจ๊กวางแกก็เก็บซากศพตำรวจไปไว้บนเขียงเช่นกัน จากนั้นก็ทำการหั่นศพต่อหน้าผมทันที
พ่อหนุ่ม นายนี่โชคดีนะ นานๆจะมีคนมานั่งดูสูตรลับของเจ๊ พ่อหนุ่มนี่กรณีพิเศษจริงๆเลย
ผมที่ช็อกกับเหตุการณ์ตรงหน้า ตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก อยู่ๆเจ๊กวางแกก็เดินเข้ามาหาผม แล้วก็เอาบางอย่างยัดเข้ามาที่ปากของผม ปรากฏว่าเป็นลูกตาของคุณตำรวจคนนั้น
กินนี่สิ อร่อยนะ เจ๊ชอบกินตอนทำอาหารตลอดเลย เป็นยาโดปชั้นดี
ที่ใส่เข้ามาในปากผมในตอนนี้ ผมถึงกับอ้วกออกมาทันที
เฮ้ย นี่ทำอะไรเนี่ย เสียของหมดเลย โง่เอ้ย เรื่องของมึงแล้วกัน
แล้วเจ๊กวางแกก็เดินกลับไปหั่นศพตำรวจที่เพิ่งตายออกทีละส่วน ทั้งแขน ขา ลำตัว เครื่องใน จากนั้นก็ตัดหัวเอาไปแขวนเรียงต่อจากหัวของเพื่อนของผม ระหว่างที่แกหั่นศพอยู่นั้น ผมรู้สึกได้ว่าเรี่ยวแรงที่หายไปกำลังค่อยๆกลับคืนมาอีกครั้ง ผมจึงมองหาอะไรก็ได้ที่จะป้องกันตัวรอบๆ ก่อนที่เธอจะหันกลับมาเล่นงานผมอีกครั้ง เป็นโชคดีที่ผมเจอปืนจากกางเกงของคุณตำรวจที่กองอยู่บนพื้น ผมจึงอาศัยจังหวะนั้นรีบคว้าปืนมาไว้ในมือ แต่ในจังหวะเดียวกัน เจ๊กวางแกก็หันมาพอดี ผมจึงรีบเก็บปืนไว้ในกางเกง แล้วแกล้งสลบไป เจ๊กวางแกก็เดินมาทางผม นั่งลงแล้วก้มหน้าลงมามองใกล้ๆหน้าผม จากนั้นเธอก็ดมผมใกล้ๆ
ตัวหอมจริงๆนะพ่อหนุ่ม แต่ยังไม่ถึงคิวของเธอ โชคดีไปนะ นอนหลับอยู่นี่แหละ
จากนั้นเธอก็มัดมือของผมไว้ แล้วเอาผมไปแอบไว้ที่หลังร้าน แล้วเธอก็เดินเข้าห้องที่น่าจะเป็นที่ล้างตัว ระหว่างที่เธอล้างตัว ผมจึงค่อยๆอาศัยจังหวะนี้ หยิบมือถือเพื่อจะโทรหาตำรวจ แต่มือถือของผมมันดันใช้ไม่ได้ น่าจะเกิดจากการกระแทกแรงๆก่อนหน้านี้ ผมนึกขึ้นได้ว่าคุณตำรวจน่าจะมีมือถือ จึงค่อยๆคลานไปที่กางเกงอย่างช้าๆ เพื่อที่จะค้นมือถือ แล้วในที่สุดเหมือนโชคยังเข้าข้างผม เพราะผมหยิบไปเจอโทรศัพท์ ผมไม่รอช้าที่จะรีบหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อที่จะกดโทรออกไปหาตำรวจ แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรต่อจากนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะความรู้สึกของผมในตอนนี้ก็คือมือข้างที่ถือมือถือของผมมันกระเด็นออกไปพร้อมเลือดที่กระเซ็นเต็มหน้าผม
กูอุตส่าห์ให้มึงดูสูตรลับ มึงคิดจะทำลายสิ่งที่กูหวงแหนเหรอ
เจ๊กวางแกมายืนอยู่ด้านหลังตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จากนั้นแกก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ง้างมือขึ้นเพื่อจะใช้มีดแทงมาที่ผมอีกครั้ง ผมใช้จังหวะนี้ถีบแกออกไปข้างหลังจนหัวของแกไปฟาดกับโต๊ะเขียงหั่นศพ จนแน่นิ่งไปกับพื้น ผมที่ดูทีท่าว่าแกน่าจะสลบไป จึงรีบหันไปหยิบมืออีกข้างที่ขาด แล้วเดินไปเปิดประตูครัวทันที
มึงจะหนีกูไปไหน
ผมทรุดลงกับพื้น หันกลับไปมองอีกที ก็เห็นมีดมาปักคาที่หัวไหล่ด้านหลังของผมแล้ว เจ๊กวางแกก็เดินขึ้นมาดึงมีดออก แล้วยืนคล่อมผมไว้
หันหน้ามาหาแม่นี่มา จะได้เชือดสวยๆ
แล้วแกก็ใช้มือพลิกตัวผมให้หันหน้าขึ้นไปหาแก ผมหยิบปืนออกจากกางเกงในจังหวะนั้นได้ทัน แล้วยิงสวนแสกหน้าแกขึ้นไป จนล้มลงไปกองกับพื้นอีกครั้ง มึง ไอ้ชั่ว มึงฆ่าเพื่อนกู ผมรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งออกไปทางหน้าร้านทันที ก็มีชาวบ้านและตำรวจมาถึง เพราะได้ยินเสียงปืนในร้าน คุณตำรวจครับ ช่วยผมด้วย ข้างในมีฆาตกร ตำรวจเข้าไปในที่เกิดเหตุแล้วจัดการสถานที่รวมถึงส่งตัวผมไปโรงพยาบาล แต่หลังจากนั้นสิ่งที่ผมไม่อยากจะให้เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือ เมื่อตำรวจเข้าไปถึงสถานที่แล้ว ก็ไม่มีตำรวจนายไหนพบร่างของเจ๊กวางอีกเลย ผมย้อนนึกกลับไปตอนนั้นอีกครั้ง ผมคิดว่าผมมั่นใจแล้วว่า ผมน่าจะยิงไปที่หัวตรงๆ แต่เหมือนว่าผมยิงแค่แสกหน้าไปด้านข้างเท่านั้น ผมและครอบครัวจึงตัดสินใจต้องย้ายออกไปจากที่นี่ แต่ก็อดคิดระแวงไม่ได้ว่า เจ๊กวาง แกจะไปเปิดร้านอาหารแบบนี้ที่ไหน แล้วใครจะถูกแกเอามาทำสูตรลับอีกหรือเปล่า หวังว่าจะไม่มีใครโชคร้ายแบบผมกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องสูตรลับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะมีชื่อเล่นในเรื่องหลอนเรื่องต่อไปของผมกันบ้าง ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่เป็นกำลังใจให้กับผม แต่ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมด้วยนะครับว่า อยากสยองสนองด้วยสปอร์มิ่งสิครับ